สวัสดีค่ะ ออย CubHouseUbon นะคะ วันนี้ออยจะมารีวิว C125 ระหว่างตัวเก่ากับตัวใหม่ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยนะคะก็จะเป็นเบาะคนซ้อนนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมาแตกต่างจากตัวเดิมจะไม่มีเบาะคนซ้อน แต่ตัวใหม่ 2021 จะมีเบาะคนซ้อนนะคะ ตัวที่ 2 จะเป็นที่พักเท้าคนซ้อนค่ะ ที่เพิ่มขึ้นมาจากตัวเดิม และตัวที่ 3 จะเป็นตัวเครื่องยนต์ใหม่ ตัวนี้จะเปลี่ยนใหม่ เป็นตัวใหม่มาเลยนะคะ ตัวที่ 4 จะเป็นกุญแจ smart key นะคะ ตัวนี้กุญแจ smart key จะมีแค่ 2 ปุ่ม จากตัวเดิมมี 3 ปุ่ม ตัวใหม่จะลดลงมาเหลือแค่ 2 ปุ่มค่ะในส่วนของสี C125 ตัวใหม่ เราจะมี 3 สีนะคะ สีแรกจะเป็นสีน้ำเงินขาว สีที่ 2 จะเป็นสีเทาขาว สีที่ 3 จะเป็นดำด้านค่ะ ในส่วนของราคา C125 ตัวใหม่นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 89,600 บาทค่ะ ยังไงออยก็ขอฝากติดตามเพจ CubHouseUbon ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ออยขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ